มารู้ว่าเพลี้ยไก่แจ้ป้องกันและกำจัดยังไงพบกับครูซอวันนี้ค่ะ นะคะ วันนี้ โรคเชื้อราหรือโรคเพลี้ยต่างๆนะคะ แต่ตัวนี้ครูซอจะให้ดูว่าอาการ เพลี้ยไก่แจ้เป็นลักษณะแบบไหนนะทุกท่านค่ะ จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นขุยเป็นใยเป็นยุ้งเป็นใยแบบนี้นะคะ ออกมา เป็นลักษณะนี้ นี่ค่ะ เป็น หางเป็นขนออกมาแบบนี้นะคะ เป็นขนเป็นออกมาแบบนี้ลักษณะแบบนี้เพลี้ยไก่แจ้ขาวๆนะคะ ทุกท่าน ค่ะ เห็นชัดหรือเปล่าคะ นี่นะคะ เพลี้ยตัวนี้ คือถ้าเขาระบาดนะคะ ช่วงนี้จะเป็นเพลี้ยไก่แจ้แล้วก็ เพลี้ยไฟ นะคะ แต่ถ้าเป็น โรคเพลี้ยต่างๆนะคะ จะทำลายเกี่ยวกับ ระบบใบนะคะ ใบเขาจะเสียหายได้ ถ้าเราไม่รีบกำจัดนะคะ ถ้าเราไม่รีบกำจัด เขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะทำให้ใบเขา เหี่ยวแล้วก็ แห้งแล้วก็มีใบเล็กอย่างนี้นะคะ เป็นยุ้งเป็นใยแบบนี้ ค่ะเขาถ้าปล่อยไว้นานนะคะ ทุกท่านจะทำให้แพร่กระจายกันไปกับต้นอื่นนะคะ ติดไปต้นอื่นได้ นี่ค่ะ ใบจะไม่สวยเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ เขาดูดน้ำเลี้ยงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยต่างๆนะคะ คือดูดน้ำเลี้ยง จากใบทำให้ใบทรุดโทรมนะคะ ใบทรุดโทรมได้ เขาก็ มียอดที่จะสวยนะคะก่อนนะคะ และถ้ามีเพลี้ยตัวนี้ลงมาแล้วนะคะ เขาจะชอบกิน ชอบกินใบอ่อนนะคะ นี่เขาจะทำลายใบอ่อน แล้วก็ดูดน้ำเลี้ยง ผู้ซอมาแบ่งปันวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเพลี้ย ไก่แจ้มีลักษณะแบบนี้ และเราก็ต้องป้องกันและกำจัดนะคะ ถ้าเจอ กำจัดเลยนะคะครูซอก็แนะนำพวกแอคมี่นะคะ มาแบ่งปัน แอคมี่กำจัดพร้อมกับ พัดวัน นะคะ ให้ไปเลยนะคะ ฉีดพ่น ฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นเช้าเย็นนะคะกำจัดไปเลย แอคมี่ไม่ว่าจะเชื้อราหรือ เพลี้ยต่างๆ เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยไก่แจ้นะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นเพลี้ยไก่แจ้ ฉีดพ่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาดูดน้ำเลี้ยงไปมาก็จะเป็น จุดเป็น เสียหายนะคะ ทุกอย่างค่ะทำให้ใบอ่อนเขาเสียหาย และจะมีผลให้ทุเรียนเราทรุดโทรมได้ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าใบอ่อนเขาเสียหายแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จุดที่ว่า เชื้อราไก่ไก่แจ้นะคะ เพลี้ยไก่แจ้นะคะ ถ้าใบอ่อนเขาจะเป็นแบบนี้ทรุดโทรมแล้วก็ หลุดร่วงแล้วก็เหลือง ตายในที่สุด แล้วก็แพร่กระจายตัวนี้ก็จะเป็นพวกสปอร์ด้วยนะคะ ถ้า อย่างนี้นะคะ ทุกท่าน หลุดร่วงไปอย่างนี้นะคะ ปิว เขาก็จะปลิวไปต้นอื่น หลังจากที่ต้นนี้เป็นแล้ว ต้นอื่นถัดไปถ้าเราไม่รีบกำจัดก็จะติดลุกลามไปเรื่อยนะคะ โอเคค่ะ มากำจัดด้วยแอคมี่นะคะ แอคมี่กำจัดไปเลยฉีด เช้า นะคะฉีด พ่น ผสมน้ำยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะแอคมี่สามศูนย์หนึ่งพัดวัน จัดการฉีดพ่นเลยนะคะเอาอยู่ค่ะ เห็นผลตั้งแต่ ดีขึ้นตั้งแต่เริ่มฉีดนะคะสามวันถึงห้าวันเลยนะคะครูซอกล้าการันตีได้เลยค่ะเพลี้ยไก่แจ้ง่ายนิดเดียวนะคะแต่ถ้าเราไม่กำจัดก็จะแพร่ไปต้นอื่นได้ ค่ะกำจัดด้วยแอคมี่ สามศูนย์หนึ่งพัดวันฉีดพ่น สามถึงห้าวันดีขึ้นแน่นอนค่ะโอเคค่ะครูซอแบ่งปันสำหรับเพลี้ยไก่แจ้มีลักษณะแบบนี้ดูดน้ำเลี้ยงและก็ทำลายใบอ่อน และสำคัญจะแพร่กระจายไปต้นอื่นเราต้องรีบกำจัดนะคะ สนใจก็ทัก inbox มากับครูซอได้และก็สอบถามได้กับครูซอโอเคค่ะพบกับครูซอใหม่คลิปหน้าค่ะ